สิลกกันแล้วอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วจงไม่ร้อนนะได้ เฮ็ดผู้อื่น
เฮ็ดหยังคักแน่แต่เฮ็ดนำไร่นำนาเฮ็ด
โอ้ดกกูปีเด้อบ่แม่นธรรมดา
นานี่ให้ลูกชายขายแต่งเมียซะ
ขายเอาซะ ขั้นเฮ็ดขายรถ ไม่อยาก
อืม ขายซะ ค่าดอง ผู้สาวว่าสิเอาสี่แสนว่าซั่นสิขายขายจักบาทนะตรงนี้
ขายอะไรหรอกขายสองแสนหาตื้อมาโลด
<laughs> ขายสองแสนคือสิขายน้อยเด้ <laughs>
ขายได้เขาว่ามีเงินซื้อเดี๋ยว
โอ้ขายหลายๆคนบ่มีเงินซื้อติ พ่อใหญ่ก้องคือว่าสิโอ้พ่อใหญ่อิหยัง นาพ่อใหญ่นึกแล้วว่าสิขายสองล้านเจ้าคือสิขายสองแสนหนึ่ง ขายแต่งเมียให้ลูกชายเขาผู้สาวห้องสี่แสนพุ่น แม่บ่ปากเลยแม่บ่
เอ้ยบ่มักก็ห้องหลายตัวขันมักได้ขันได้แต่งจากบาทไป
<laughs> คุณแม่บ่รับมุกเลย